นะครับถ้าเราเสียบไป ผมแนะนำนะว่าถ้าเราซื้อนะเราก็ต้องซื้อดีๆไปเลยเนาะ แล้วก็นี่นะจะเป็นทนกระแสไฟฟ้าได้ถึงสูงสุดถึง 16 แอมป์นะครับผม 250 โวลต์นะครับแรงดันนะครับกระแสสลับนะครับผม สวัสดีครับผมฟองจากช่อง FONG STUDIO ONE นะครับผม วันนี้ผมก็มี อุปกรณ์มาแนะนำนะครับผม ก็เป็นปลั๊กตัวแปลงปลั๊กสามตานะครับผม ซึ่งปกติถ้าเราจะสมมติบ้านใครนะครับที่เป็นแบบว่ามีเตารับเฉพาะ2ขาเสียบนะครับซึ่งอุปกรณ์ถ้าเราซื้อปลั๊กพ่วงมาเนี่ยปลั๊กพ่วงนะครับตรงปลั๊กเสียบมันจะเป็น3ขาใช่ไหมครับหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรต่างๆแล้วแต่นะครับที่เราซื้อมานะครับส่วนมากเดี๋ยวนี้นะครับผม ก็จะเป็น3ขานะครับก็จะมีกาวด้วยนะครับผมแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยการทำไฟอะไรของบ้านช่องต่างๆครับก็จะเป็นแค่2เต้าเสียบนะครับผม ก็ถือว่ามีหลายบ้านนะครับหรือว่าส่วนมากนะครับหรือว่า สมัยนี้เขาก็อาจจะปรับเปลี่ยนแก้ไขนะครับเป็นการต่อกาวเพิ่มนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสำคัญครับเรื่องไฟฟ้าเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับผมก็วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับก็จะเป็น เต้ารับแปลงนะครับแปลง3ขาแบบนี้นะครับผม จาก3ขานะครับเป็น2ขาเนาะก็จะเป็นยี่ห้อของ Randy นะครับผมนี่นะครับผม เป็นยี่ห้อของ Randy นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะทน กระแสไฟฟ้านะครับได้ที่ 16 แอมป์นะครับผมแล้วก็กำลังไฟฟ้านะครับที่รับได้นะครับสูงสุดก็จะเป็น 3,680 วัตต์นะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอะไรที่มันเป็นค่อนข้างที่จะมาตรฐานเลยเนาะเพราะว่ามันจะ รองรับได้ทั้งประเทศไทยญี่ปุ่น จีนนะครับเวียดนามนะครับ แคนาดานะครับ กัมพูชาแล้วก็ฟิลิปปินส์ USA ก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองเนาะ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับผม เราแกะออกมาให้เพื่อนได้ดูกันเลยนะครับผม นี่นะ จะเป็นของที่ ค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานนะเพื่อนๆนะมีแบบเป็นช่องเสียบต่างๆมากมายเนาะ จะมีช่องนี้ช่องแบบนี้ช่องแบบนี้ช่องแบบนี้ก็จะเป็นตามแต่ละแบบของแต่ละประเทศนั่นเองนะครับผม ส่วนบ้านเราก็จะใช้เป็นแบบนี้นะครับผม ถ้าเป็นสัญลักษณ์ก็ไม่รู้ว่าอะไร ก็จะเป็นอันนี้ไหม นี่นะครับผม เรียกว่าเต้ารับนานาชาตินั่นเองนะครับวัสดุแข็งแรงทนทานนะครับไม่ลามไฟนะครับที่สำคัญตอนนี้ถ้าเกิดมันเกิดการช็อตหรือว่าการ spark นะครับตัวนี้จะไม่ติดไฟนะครับผม นะครับจะไม่ติดไฟเลยนะครับผม เพราะว่าถึงมันเกิดรอยไหม้นะครับมันก็ไม่ไหม้นะครับเพราะว่ามันไม่ติดนั่นเองนะเพราะว่ามันเป็นวัสดุที่ไม่ลามไฟนะครับผม นี่ ก็จะเป็นตัวเต้ารับนะครับก็จะเป็นทองเหลืองแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็หนาๆแบบนี้เลยสามารถ ทน กำลังไฟได้ดีเนาะ สำหรับเพื่อนๆนะครับบ้านไหนที่ว่ายังใช้เป็น2เต้าเสียบอยู่นะครับแบบนี้นะครับผมถ้าไม่มี รูเสียบกาวในเต้ารับนะครับ ก็ให้แนะนำให้ซื้อเป็นแบบ ปลั๊กแปลงที่มันมีมาตรฐานนะครับเพราะว่าเรื่องไฟฟ้าเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะครับผมเคยนะครับผมจะมีอะไรมาเปรียบเทียบให้ด้วยนะครับนี่นะครับ ระหว่างอันนี้นะครับซึ่งมันทน เขาเรียกอะไรทนกำลังไฟฟ้าได้สูงกว่านะครับส่วนเจ้าตัวนี้นะครับซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ ซึ่งมันก็ทนไฟฟ้าได้นะครับแต่ว่ามันก็ สู้ตัวนี้ไม่ได้นะเพราะว่ามันทนได้มากกว่านะครับ ถ้าดูจากขานะครับเห็นไหม ตัวนี้ขาก็จะเป็นสีขาวๆนะมันไม่ใช่ทองเหลืองอะ่ะคือมันทนกระแสไฟฟ้าแล้วก็กำลังไฟฟ้ารับได้ไม่ค่อยดีนะครับผมเคยเอาไปเสียบเตารีดอะที่มันมีกำลังวัตต์เยอะๆตัวนี้ละลายเลยนะครับ ตรงขามันอะเพราะมันร้อนมากมันละลายเลย แต่ว่าตัวนี้น่าจะแข็งแรงรับกำลังไฟฟ้าดีๆถ้าจับดูก็ตัวนี้อาจจะมีน้ำหนักกว่านะตัวนี้จะเป็นเบา ครับ นี่ ภายในเป็นแบบนี้ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะเพื่อนๆ นี่ตัวนี้นะครับตัวนี้20 บาทตัวนี้ผมซื้อมา ราคาประมาณ80 บาทนะครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็อีก ตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็มันจะเป็นปลั๊กแปลงเหมือนกันนะครับผม คือมันจะมี หลายแบบเนาะผมก็จะซื้อมา แบบนี้ด้วยนะครับผมนี่แต่ตัวนี้มันจะมีเขาเรียกม่านปิด ตัวอันเนี้ยม่านปิดรูเต้าเสียบเอาไว้เวลา ถ้าเกิด สมมุติเราเอาไปเสียบปลั๊กไว้เนี่ยไปเสียบกับเต้ารับไว้เนี่ยเราสมมติมันมีเด็กใช่ไหม บ้านไหนที่ว่ามีเด็กนะครับชอบเอามือไปแหย่นะครับมันจะดูดนะครับผมเขาก็เลยมีม่านนะครับมีม่านปิดรูตรงนี้ไว้นะครับผม เวลาเราเสียบเนี่ยม่านมันก็จะ ยุบเข้าไปนะครับผมนี่นะ มันจะยุบเข้าไปพอเรา ถอดออกหรือว่าเราเอาออกเนี่ย ไอ้ม่านตัวสีแดงๆนะครับมันก็จะ เด้งกลับมาเหมือนเดิมนะครับผมนี่ฮะเห็นไหม เห็นไหมมันจะยุบเข้าไปข้างในนะ เนี่ย เป็นการ safety นะครับ safe สำหรับ ความปลอดภัยนั่นแหละ บางทีเราอาจจะไปเผลอไงเวลาดึงปลั๊กออกมาเงี้ยปั๊บแล้วตอนนี้มันยังสัมผัสกับตัวหน้าสัมผัสอยู่มันจะดูดเราก็ได้เนาะ เขาก็เลยมีตัวนี้ป้องกันนะครับผม นะ นี่แล้วก็ขาเสียบมันจะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นแบบหนาๆใหญ่ๆนะ จะแน่นนะครับถ้าเราเสียบไป ผมแนะนำนะว่าถ้าเราซื้อนะเราก็ต้องซื้อดีๆไปเลยเนาะ แล้วก็นี่นะจะเป็นทนกระแสไฟฟ้าได้ถึงสูงสุดถึง 16 แอมป์นะครับผม 250 โวลต์นะครับแรงดันนะครับกระแสสลับนะครับผมแล้วก็รับกำลังไฟฟ้านะครับได้สูงสุดถึง 4,000 วัตต์นะครับผม นี่ตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้นะครับก็กำลังวัตต์ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ อย่างเช่นพวกกระติกน้ำร้อนนะครับหรือว่ากาน้ำร้อนอย่างเงี้ย พวกเตารีดนะครับหรือว่าเครื่องดูดฝุ่นดูดอะไรเนี่ยครับเพราะว่ามันจะมีวัตต์เยอะนะครับผม ก็ถ้าเราจะใช้ก็ดู อุปกรณ์ของเราให้ดีๆนะครับว่ามันสามารถทน กระแสไฟฟ้าหรือว่ากำลังไฟฟ้าได้เยอะแค่ไหนนะครับผมอย่าไปใช้เกินตัวนะครับเพราะว่ามันอันตรายเนาะเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับผม ก็ ที่ผมก็จะมาแนะนำนะเป็นอุปกรณ์แปลงปลั๊กสามตานั่นแหละนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็น20 บาทที่ผม ซื้อมาเนาะ อันนี้20 บาทอันนี้70 บาทอันนี้อาจจะแพงหน่อยอาจจะเป็นร้อยแล้วครับตอนนี้ ก็ยี่ห้อของ Randy นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ให้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็ลาไปก่อนครับผม